โอ้โหทุกคน <laughs> เปิดมาครับคุณอลอนโซก็เอาเลยอีกแล้ว หลังจาก part ที่แล้วนะพี่กองเรือเขาแล่นมาทางนี้เนาะก็เห็นเป็นเรือคุณมาดามพอดีก็น่าจัดซะหน่อยครับโหดเกิน <laughs> น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับลำนี้นะฮะ โอ้โหลุมยิงกันแบบว่าไม่กะให้รอดเลยมั้งเนี่ยเออพังไหม พังไหม เออพังเรียบร้อยครับ ก็โหดเกิน <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็เพิ่งยึดเกาะได้เนาะดังนั้นก็ถ้าคุณอลอนโซ่ไม่มาตีเกาะเราต่อก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราให้เรือลำหนึ่งเรามาเก็บของสักนิดนึงครับตอนนี้เงินเราบวกมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วครับทุกคน ซึ่งข้อดีของที่เราได้เกาะใหม่มาก็คือเราสามารถสร้างเป็น scrap เนี่ยเพิ่มได้เนาะเอ้ยแล้วอะไรเนี่ยทำไมอะไม้หมดโอ้ my god ทำไมไม้หมดวะเนี่ยอ๋อเราไม้มาทำเป็นนี้เนาะ โอเคเอามาแปรรูปหมดแล้ว <laughs> อ่า ไม้ไม้ที่เป็นแท่งครับหมดแล้วครับตอนนี้โอ้โหแท่งอะไรวะ ท่อนเนี่ย โอเคฮะเรามาเปิดคลิปกันสักนิดหนึ่งครับเอาละครับทุกคนกลับกันมาอีกครั้งหนึงกับ Anno หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะฮะและ part ที่ก่อน part ที่สิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ แน่นอนเลยทุกคนเวลาเรายึดเกาะมาได้แล้วก็ต้องพัฒนาเกาะกันต่อเนาะแถมเกาะนี้ให้เหล็กลงมาแบบโคตรเยอะเลย <laughs> ขอบคุณมากนะครับป้ามาดามป้ามาดามก็เอาเหล็กไว้ที่เกาะเยอะจัดอะ ประมาณเกือบสองร้อยตันได้ปะหนึ่งร้อยห้าสิบตันเนาะเออเยอะมากครับเยอะมากแล้วก็เรือลำนี้โอเคอะ กลับมาฮิวเลือดสักนิดนึงโอเคกลับมาถึงเกาะเรียบร้อยครับเก็บของสักนิดนึงฮะไม้ที่เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้ก็เอามาเลยแล้วกันนะครับร้อยตัน แล้วก็เอาของที่จำเป็นจะเป็นมาแล้วกันนะฮะอืม scrap เนี่ยน่าจะพออยู่มั้งเฮ้ยปลาลดลงว่ะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นทำไมปลาลดลงได้อู้ลบหนึ่งแล้วด้วยเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันฝรั่งแน่เลยลดการทำงานมันฝรั่งลงครับตอนนี้กลับมาที่ปกติเรียบร้อย <laughs> อ่ะเราเพิ่มเป็นปลาแทนได้ปะอ่ะเพิ่มการตกปลาเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ปลาลดลงเฉยเลยว่ะ ในระหว่างรอเรือแล่นเดี๋ยวเรามา สร้างเกาะรอเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่แบบเป็นการเสียเวลาเนาะเฮ้ย เรืออะไรบวกเนี่ย โอ้โห โอ้โห เอาดิ มีการมาแซวเราโหกำลังจะสร้างเลยขออภัยให้ที่ต้องขัด พอดีป้ามาดามเขาห้าวเกินคือเราเรือมาดักลำนี้แล้วไง เขาก็ไม่น่าห้าวมาใกล้กับเกาะเรามากครับอืม งั้นก็ผมขยับมาอีกนิดนึงแล้วกันนะ เฮ้ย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  คุณอาเธอร์ว่ะ เอ้า โอ้ยเสียงดังมากก่อนไปสร้างเกาะเรามาดูศึกกันสักนิดนึงแล้วนะฮะ <laughs> เอาละครับ เป็นศึกระหว่างคุณอาเธอร์กับป้ามาดามฮะโอ้โหตอนนี้เป็น Ship of the Line หนึ่งลำนะครับรุมยิงกันอยู่ส่วนเราก็ขอเรียกเป็นผู้ชมที่ดีแล้วกัน <laughs> มันจะดูโหดร้ายไปไหม ผมว่าไหวผมว่าคุณอาเธอร์ไหว คือป้ามาดามเขาต่อเรือเสร็จเขาก็มาเลยว่ะโอ้โหกระห้าวเกินแต่ป้ามาดามเขาจะเอาสุดไหมเอางี้ดีกว่า มีเรืออยู่นี่ด้วยเอายังไง เอามาแจมไฟสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้เขาขับหนีเลยว่ะ หนีไปไหนละฮะ <laughs> ไปไหนเอ่ย อ๋อ ฝั่งนี้เอาเรือวิโจสัตอยู่เนี่ยยังไงฮะอ้าวไปซะแล้ว <laughs> อ่ะงั้นเราเรือเราจอดไว้กลางทะเลนี้แล้วกันนะครับ ถ้าห้าวก็มาดิผมไม่หวั่นด้วย <laughs> โอเคฮะมาเรามาสร้างเกาะกันจริงๆดีกว่าครับ พอเราสร้างเกาะปุ๊บก็จะมีอะไรให้เราได้ดูตลอดนะ <laughs> โอ้ยแต่เกาะนี้ใหญ่อยู่นะผู้ชมเออแอบชอบอ่ะเกาะใหญ่ดีฮะ อืมเราสามารถตัดไม้ได้โซนนี้เนาะโอเคงั้นก็ผมสร้างเป็นโรงงานตัดไม้ไปตรงนี้สักหนึ่งจุดแล้วกันนะครับ ก่อนนี้ไม่ต้องสร้างใหญ่มากก็ได้เนาะผมว่าเขาน่าจะอยู่ได้ด้วยตัวเองครับข้อดีนะ แล้วก็โซนนี้เดี๋ยวทำเป็นที่ปลูก scrap map ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคฮะแปลนของเราก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะก็ fast forward ภาพก็อาจจะไม่เห็นทั้งหมดเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้แล้วกันนะครับผมแล้วข้างบนมีอะไรวะนะอ๋อนกด้านหน้าของเราก็แน่นอนครับว่าเป็นที่อาศัยส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับจะมีเป็นแบบว่าพวกผับพวกตลาดอะไรต่างๆก็คือไว้ตรงกลางเมืองนั่นเองนี่ แล้วก็ขึ้นไปมันก็จะติดหินนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ ขึ้นมาก็จะมีเป็นโซนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอุตสาหกรรมต่างๆนะครับพวกเสื้อผ้าแล้วก็โรงงานทำ scrap แบบเนาะ และในอนาคตก็คือผมแบบอาจจะเปิดเหมืองด้วยนะครับเออทุกคนพานิผมจะบอกว่าลิ้นผมเจ็บนะฮะดังนั้นพูดก็จะแบบเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ <laughs> เผื่อไว้ warehouse สองอันตรงนี้แล้วกันนะครับเผื่อแบบว่ามันมันไม่พอเนาะเออในอนาคตอาจจะสร้างอะไรเพิ่มอีกนะครับเช่น อาจจะปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไว้โซนแถวๆนี้แล้วกันนะครับโอเค ฝั่งนี้ก็ยังว่างอีกเช่นกันครับก็จะมีเป็นเหมืองเนาะอันนี้ก็น่าสร้างเพิ่มเหมือนกันนะฮะถ้าเงินพอนะครับผม <laughs> แล้วก็มีเป็นที่ตกปลาครับด้านนี้นี่สองอันเล็กๆนะครับแล้วก็เผื่อไว้สร้างต่อเรืออะไรก็เผื่อเผื่อไว้ก่อนนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับคือเกาะมันก็ถามว่าใหญ่ไหมก็ผมว่ากลางๆนะอาจจะไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นอุตสาหกรรมย่อมๆได้อยู่เนาะในระหว่างที่เราสร้างก็มีการเปิดศึกต่างๆไปบ้างนะครับเราก็ลบครับผมไม่สนใจ <laughs> ผมเอาไม้มาส่งเรียบร้อยครับตอนนี้นะคือลำนี้คืออะไรเนี่ยถ้าผ่านหน้าน้ำเราผมยิงนะบอกไว้ก่อนนะ อ่ะมาดักไว้ก่อนเลย เออแถวนี้มันมีเจ้าถิ่นนะผมบอกไปก่อนนะ ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ มาผ่านมาก็ยิงนะครับผมบอกไว้ก่อนโอเค มาเดี๋ยวเรามีไม้หนึ่งร้อยตันแล้วครับตอนนี้เราน่าจะเริ่มสร้างได้แล้วอย่างแรกเดี๋ยวเรามาสร้างเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับตลาดเนาะจึ๊บแล้วก็ หมู่บ้านมาสัก สี่หลังแปดหลังโอเค ไม้มีอยู่เนาะโอเคครับเปิดไปก่อนแล้วกันนะครับถือว่าเปิดประเดิมหมู่บ้านเอ้าแล้วผมไปกดโดนผับไม่ตายเถอะ <laughs> จะบ้าตายรายวัน เอายังไง เอาแล้วเราไม่ยิงเขาเหรอลูก อ๋อ นี่เรือคุณอาเธอร์ อ้าว เรียบร้อยผมเบลอร์แล้ว <laughs> เรือคุณอาเธอร์แล่นผ่านอันนี้นี่หว่า เออเนาะ ว่าเขาอยู่ใกล้เกาะเขาอยู่นี้นะครับ แล้วคืออะไรโจรสลัด เฮ้ย ผมเป็นพันธมิตรคุณอาเธอร์ครับ อะไรครับ ผ่านมามันยิงหมดนะ อืม อ้าวหนีไปแล้ว <laughs> กลัวแหละเชียวเวลายิงแรงนะครับ บอกไว้ก่อน เรายังไม่มีเกาะที่ New World เลยเนาะทุกคน อาจจะต้องไปเปิดศึกนะครับอุ้ย แล้วทำไมพื้นตรงนี้มันอัปเกรดวะเนี่ย มันบั๊กหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ผมกดผิดแน่เลย ในนี้มี brick อยู่สี่สี่ตันด้วย ไม่ <laughs> เป็นไร โอเค เปิดเรียบร้อยครับ รอชาวบ้านย้ายเข้ามาอยู่สักนิดนึง ตอนนี้ติดลบอยู่สี่สิบเอ้ยอะไรเนี่ย จิ๋ว ลำจิ๋ว <laughs> เอา ผ่านมาก็ยิงซะหน่อยแล้วกันนะฮะ อ่ะ ยิงดักไปครับ โดนไหม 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 อุ้ย แมนอยู่ แมนอยู่ ปับปับปับชุดสุดท้ายครับ บ๊ายบาย <laughs> ป้ามาดามตอนนี้คือรู้สึกว่าน่าจะโดนกดแบบสุดๆเลยนะฮะ เออ แอบสงสารอยู่นะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ บางทีการเปิดสงครามก็ให้เลือกให้ดีๆนะฮะ <laughs> แล้วสงครามมันโหดร้ายเสมอ เพิ่มหมู่บ้านอีกครับ จึ๊บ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  โอเค เป็นไงบ้างตอนนี้ปลดล็อกหรือยังเอ่ย ต่อไปจะเป็นปลานะครับ เดี๋ยวเราสร้างรอเลยก็ได้นะ ชึบ ปลาปลา แล้วก็ เรื่องของการตัดไม้ครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็โรงงานแปรรูปไม้ชนิดหนึ่งฮะ เอาไว้ด้านนี้แล้วกันนะครับ จึ๊บ โอเค ที่เหลือก็น่าจะรอเศรษฐกิจได้อยู่ครับ คือตอนนี้เงินระบวกเยอะอยู่ไง ถึงแม้ว่าก่อนนี้ติดลบนิดหน่อยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้ scrap map เราก็จะเหลือแล้ว โอ้ก็ยังชั่วครับ จะได้มี scrap map ส่งไปที่เกาะสักนิดนึง <laughs> รอชาวบ้านสักครู่ฮะ คือตอนนี้ป้ามาดามเขาน่าจะแบบว่า ออกจากเกาะยากมากอะทุกคน เพราะว่าเขาติดไปหมดเลยครับ ฝั่งนี้ก็ติดเรา ฝั่งนี้ก็ติดคุณอาเธอร์ เนาะ ฝั่งนี้ก็ติดคุณอาเธอร์นะครับ แล้วก็โอ้โห ทุกคนดูกองเรือคุณอลอนโซ่ดิ โอ้ อันนี้จะเพิ่งยึดมาได้แน่เลยผมว่า น่าจะเป็นเกาะของป้ามาดามนะครับ โอ้โห โหดจัด แล้วก่อนนี้คือมี red pepper กับมี hop ด้วย โอ้ทำเลใช้ได้นะฮะ <laughs> โหดมาก โหดเกิน แล้วก่อนนี้มีอะไรบ้าง อืม ก่อนนี้คือก่อนที่เหลืออยู่ของป้ามาดามนะครับ มี red pepper กับ hop เช่นกันเนาะ มันข้อเสียคือมันติดกับเกาะโจรสลัดอะทุกคน เนี่ยเกาะโจรสลัดอยู่ข้างหลังเลยครับ แต่ถ้าเราสมมติว่าเรายึดเกาะนี้ได้ก็ถือว่าผมว่าไม่เลวเหมือนกันนะครับ ได้ของไปสองอันเนาะ อืม น่าสนใจนะ หรือว่า part นี้เราจะมาเปิดกันที่เกาะนี้ดีนะ <laughs> มีอะไรโหดๆไหมเนี่ยเหมือนเดิมเลยนี่หว่าทุกคนผมว่าเราไหวนะเออไป สักหน่อยแล้วกันนะครับ ไป รวมตัวกันที่เกาะโคลอนโซแล้วกันตรงนี้ แล้วก็เรือกองที่สองก็มาตรงนี้เช่นกันครับ ในระหว่างรอเรือเดินทางเมื่อกี้นี้คือแอบปลดล็อกมาเป็นหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเออ เยี่ยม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  ชาวบ้านตอนนี้ก็คือโอเค happy happy มีเสื้อผ้าแล้วอ่ะ เราก็มาเพิ่มโรงงานทำเสื้อผ้ากันนิดนึงฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยเปิดเลยก็ได้ครับอืมแล้วก็ ฟาร์มฮอป ชาวบ้านไม่พอ <laughs> อ่ะเพิ่มชาวบ้านสักนิดนึง ปั๊ม ไม้หมดไหมเนี่ยโอเค อันนี้คือครบหมดละที่เหลือคือรอชาวบ้านแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราพักโรงงานนี้ก่อนก็ได้ รอชาวบ้านเข้ามาที่เมืองสักครู่ฮะแล้วก็รอเกิดก่อนใจเย็นนะ ไม้ที่เหลือนี่ทำเป็นสถานีดับเพลิงได้เลยโอ้โหติดลบไปร้อยหกสิบสามแล้ว <laughs> ราคาแบบว่าโอ้โอเค แล้วก็ผมว่าผมจะไม่สร้างเรือใหม่ครับผมจะใช้เรือลำนี้ที่วิ่งทั้งสามเกาะนี่แหละฮะส่งของเพิ่มอีกครับโดยการที่แวะเกาะนี้มาอีกหนึ่งเกาะก็คือเป็นสี่เกาะโซนนี้ก็คือให้เรือลำเดียววิ่งให้ครบไปเลยประมาณนั้นฮะเอ้ยเดี๋ยวจริงๆเราใช้เรือลำนี้ดีกว่า <laughs> งั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนครับผมสงสารเรือลำนี้ว่ะเขาแวะเกินเยอะเกินไปละ <laughs> งั้นแวะเกาะนี้เพิ่มอีกเกาะนึงแล้วกันนะครับเกาะนี้เราจะโหลดเป็นพวก scrap map เนาะอ่ะ โหลดมาทีประมาณ สัก สองอันก่อนแล้วกันสามตันก็ได้อะแล้วลงที่เกาะหลักเนาะ เยอะไปไหมเยอะไปบอกผมว่าสองอันนะครับแล้วก็เอาไปลงที่เกาะหลักโอเคประมาณนี้ฮะ ทีนี้เรื่องของ red pepper กับเรื่องของ scrap แบบอะไรเงี้ยไม่น่ามีปัญหาแล้วใช่ไหมโอ้โหผ่านหน้าน้ำแล้วซะ <laughs> ขอแวะมาดูเกาะหลักสักนิดนึงหน่อยแล้วกันนะครับ part นี้ก่อนที่เราจะไปบุกกันเนาะตอนนี้เงินบวกมาที่พันแปดพันเก้าแล้ว ว้าว เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมมันโอ้สบู่ไม่พอเหรอ ว้า น่าจะขายเยอะเกินหรอผู้ชมเดี๋ยวเพิ่งไปขายสบู่เพิ่มแล้วกันนะฮะตอนนี้คือโรงงานทำสบู่ทำไม่ทันแล้วอะเกิดอะไรขึ้นอ๋อเราแปรรูปอันนี้ไม่ทันใช่ไหม โอเคคือโรงงานแปรรูปไปไขมันหมูไม่ทันครับเราเร่งการทำงานดีไหมเนี่ยโอ้โหติดลบรอบผู้ชม งั้นไม่น่ารุ่งเลยครับ งั้นเราต้องเพิ่มโรงงานใช่ไหมโรงงานทำมันหมูอ่ะตรงนี้ละหนึ่งโรงงานแล้วกันน่าจะดีขึ้นนะฮะ warehouse ตรงนี้ทำงานหนักมาก <laughs> สู้ๆแล้วกันนะฮะน่าจะไม่เพิ่ม warehouse แล้วแหละครับหมูโอเคพออยู่ทุกอย่างโอเคครับ ที่เหลือก็รอสักครู่นะชาวบ้านโอ้โหทุกคน คือผมก็ไม่ได้อยากอะไรกับม็อบหรอกนะครับแต่คือม็อบมันแบบ เห็นแล้วก็สงสารชาวบ้านจริงนะโอ้ดูดิ โอ้โหเกิดการจลาจลจนแบบว่าเผาบ้านกันแล้วอะ โหดมากครับตอนนี้อยู่ที่เกาะคุณมาดามนะครับเกาะเราไม่มีประท้วงนะเนาะเพราะเรามีตำรวจนะฮะ <laughs> คือจริงๆตรงนี้ก็อยู่ใกล้สถานีตำรวจด้วยซ้ำนะครับเนี่ยอยู่ข้างๆนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ย คือตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้มาแบบปราบจราจรเนาะแต่เมื่อกี้แอบเห็นตำรวจอยู่นะไหนเอ่ยไหนว่า ก็คือตำรวจเขาไม่ได้มาปราบม็อบหรอ เกิดอะไรขึ้นครับกับที่เกาะคุณมาดามตอนนี้นะ รู้สึกว่าชาวบ้านนี่เกิดการประท้วงเยอะมากครับ <laughs> เออตำรวจไม่มาแต่คือนักดับเพลิงมาแทนเออแต่หายไปแล้วครับน่าจะปราบไปเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่ได้เห็นแอนิเมชันเนาะเออก็แอบเสียดายนะ <laughs> ด้วยความที่ว่าสงครามมันเกิดมานานเนาะมันยืดเยื้อแล้วแบบเขาแลดูแบบใกล้แพ้สงครามครับแต่ชาวบ้านก็จะประท้วงเยอะหน่อยเนาะอืมสงสารอยู่แล้วสงสารอยู่ <laughs> แต่ก็สู้ๆแล้วกันนะฮะตัดภาพมาที่ เกาะคุณมาดามตอนนี้ครับเรือเรามาพร้อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเรือเราฮิวสักครู่ก่อนตอนนี้คือใกล้เต็มแล้วครับบวกมาทีนิดหน่อย <laughs> อีกประมาณพันสองครับเดี๋ยวเราเร่งเวลารอแล้วกันนะฮะเอาละทุกคนพร้อมไหม ว่าตอนนี้ผมพร้อมมากๆเลยยังไงล่ะ <laughs> เอาละฮะทุกคนถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมายึดเกาะนี้เพิ่มกันดีกว่าฮะ ในระหว่างที่ป้ามาดามล้มเราก็ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตเดินเดินไปข้างหน้าแทนป้าแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้เรือเราฮิวครบแล้วเราให้เรือลำแรกลงมาแท้งก่อนแล้วนะครับ มาโจมตีที่ป้อมปืนนี้กันเลย Let's go ฮะ แล้วก็เรือที่เหลือครับไป รุยรอเรือนี้ใกล้ถึงก่อนแล้วกันนะครับ ประจันบานครับผม โอเคเริ่มยิงไปที่เรียบร้อยฮะ ข้อดีคือเราเอามีที่หิวเนาะเดี๋ยวขยับเข้ามาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้เป็นโล่ให้นิดนึง โจมตีป้อมปืนนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ที่เหลือโจมตีที่ฮิวก่อนแล้วกันนะครับ รุย แล้วก็มาขยับเข้ามาที่ระยะครับผมแล้วก็ยิงมา แวบฟืบแล้วก็บึ้มกลางวงเลยเอาทุกลำโจมตีที่ฮิวก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยเลือดลดเร็วจังวะรอบนี้ โอ้ อ่ะปืนสองลำนี้ก็ยิงอันนี้แล้วกันนะครับ จะพังละจะพังละที่ฮิวจะพังละ อ๋อผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทุก ทุกปืนมันแบบมันรุมยิงที่เรือลำเดียวเนาะ นั้นก็อาจจะพังเร็วสักนิดนึงครับ โจมตีที่นี้ต่อฮะอุ้ยเรือพังว่ะทุกคน แย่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 อย่างนี้ไม่ดีเลยครับ พังพังครับพัง โอ้โหต่อไปเขาเล็งอันนี้แล้วต่อว่ะ กันโบ๊ทครับถ้าเล็งกันโบ๊ทนี่ไม่ดีละผมเอากันโบ๊ทถอยก่อนแล้วกัน <laughs> เอ้ยเก็บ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 โลกโลกโลก เย่ เอากันโบ๊ทถอยก่อน เฮ้ยเรือใครมาช่วยปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ สองลำนี้ก็ยิงนี้ก่อนแล้วนะครับ โอ้ยยังยิงกันโบ๊ทเลยอีกดิ อ่ะลุมยิงครับ โอเคแล้วก็นี้ไปยิงนี้ต่อครับ ไม่น่าไหวว่ะทุกคนถอยมาก่อนแล้วกัน จะพังแล้วด้วยครับ โอ้ยอย่าชนกันลูกอย่าชนกัน <laughs> พังไปเนี่ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยอย่านะอย่านะ อืม แข็งอยู่ยังแข็งอยู่ตายไม่รอด อ่ะลุมยิงครับลุมยิงน่าจะพอไหวครับ โอ้โหเรือเราพังไปเยอะกว่ารอบเนี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ ใกล้ละใกล้ยึดได้แล้วครับ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยเอาเร็วยิงเร็วลูกช่วยกันยิงลูก กันโบสเร็ว <laughs> กันโบสก็จะพังแล้วครับ เอายังไงเอ่ยอีกชุดเดียวทีเดียว เอ้ยพังแล้วโอเคเอาโจมตีนี้ต่อครับ สารกลางสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับรอบนี้ ยึดได้เรียบร้อยโอเค พังไปสองลำครับ รอบนี้เราก็ <laughs> เท่าเดิมนะแต่ทำไมมันดูโหดขึ้นวะโอเค อ่ะยึดครับผมเคลมเลยแล้วก็ เก็บของสักนิดนึง ดีนะฮะที่ยังพอเจ็บแต่แบบว่าไม่ได้เสียหายหนักมากอะไรขนาดนั้นเนาะ อู้ได้เหล็กมาอีกห้าสิบตันว่ะอุ้ยทำไมเกาะเขาเหล็กเยอะจัง โอ้กี่ชุดวะเนี่ย อุ้ยเหล็กเกาะของป้ามาดามเยอะมากโอ้โห ร้อยกว่าครับร้อยสี่สิบกว่าตันและแถมในนี้มีของใส่เท้าฮออีก <laughs> ของป้ามาดามเยอะมาก สุดยอดครับ โอเคงั้นก็ผมขออนุญาตพักตัวตรงนี้สักครู่แล้วกันนะ <laughs> พักตัวพักใจสักนิดนึงโอ้ยอยู่เลือดสักครู่แล้วกันนะครับ ส่งท้าย อี พี เดี๋ยวเรามาต่อเรือเพิ่มสักนิดนึง <laughs> โอ้พังหมดเลย แล้วคือ ตอนนี้ไม้ที่เกาะก็ไม่พอแล้วด้วยฮะ เคไม้กลับมาร้อยตันแล้วผมขอเปิดโรงงานตัดไม้เพิ่มก่อนแล้วกัน เรือลูกรักพ่อ ซื้อได้ไหมเนี่ยโอเค เซอร์บอกว่าต่อแต่เรือลูกนี้แหละพังบ่อยเหลือเกิน <laughs> อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปที่เกาะนี้แล้วกันนะครับ โอ้โหตรงนี้ก็มีไฟว่ะทุกคนไฟคุณอาเธอร์บวกคุณลอนโซ่ครับตรงนี้โอ้โหหน้าน้ำเราอีกแล้ว คิดดูทุกคนถ้าเราเปิดศึกกับทั้งสองคนนี่คือเราน่าจะ <laughs> น่าจะแบบว่าอิ่มๆอะทุกคน <laughs> ผ่านหน้าน้ำเราแบบเกือบทุก part เลยครับตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางอะเนาะก็จะนัวสักนิดนึงโอเค ก็งั้นเดี๋ยวเราลากันไปกับกองเรือชุดนี้เลยแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ เจอกันในที อี พี หน้าครับผม